พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ ไปยังศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง ในการออกรับนายวันโมฮัมหมัดนอร์มาทา ประธานรัฐสภาและประธานสภาสถาบันพระปกเกล้า พร้อมด้วยกรรมการสภาสถาบันพระปกเกล้า และคณะผู้บริหารสถาบันพระปกเกล้า นำผู้ที่ได้รับพระราชทานประกาศนียบัตรชั้นสูงกิตติมศักดิ์พร้อมเข็มพระปกเกล้า ผู้ทำคุณประโยชน์ให้แก่สถาบันพระปกเกล้า เข้ารับเข็มกิตติคุณสถาบันพระปกเกล้า กับผู้สำเร็จการศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรชั้นสูงประจำปี 2565 ถึง 2566 เข้ารับประกาศนียบัตรชั้นสูงและเข็มพระปกเกล้า มีผู้เข้ารับเข็มกิตติคุณสถาบันพระปกเกล้า ซึ่งเป็นผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อสถาบันพระปกเกล้าอันเป็นที่ประจักษ์ 4 ราย ผู้เข้ารับประกาศนียบัตรชั้นสูงกิตติมศักดิ์พร้อมเข็มพระปกเกล้า ซึ่งเป็นผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อการพัฒนาประชาธิปไตยของประเทศชาติ และสถาบันพระปกเกล้าอันเป็นที่ประจักษ์ 9 ราย ผู้เข้ารับประกาศนียบัตรชั้นสูง พร้อมเข็มพระปกเกล้าประจำปี 2565 ถึง 2566 รวม 4 หลักสูตร จัดการศึกษาให้แก่สมาชิกรัฐสภา ข้าราชการการเมือง ข้าราชการระดับสูง พนักงานรัฐวิสาหกิจ ระดับบริหาร บุคลากร ภาคองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคประชาสังคม หน่วยงานอื่นๆของรัฐและภาคเอกชน ตลอดจนสื่อมวลชน และผู้บริหารจากองค์กรพัฒนาเอกชน ประกอบด้วย หลักสูตรการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยสำหรับนักบริหารระดับสูงรุ่นที่ 26 117 ราย หลักสูตรการบริหารงานภาครัฐและกฎหมายมหาชนรุ่นที่ 22 137 ราย หลักสูตรการบริหารเศรษฐกิจสาธารณะสำหรับนักบริหารระดับสูงรุ่นที่ 21 95 ราย หลักสูตรการเสริมสร้างสังคมสันติสุขรุ่นที่ 13 76 ราย คณะองคมนตรีจัดพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และถวายพระพรแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ขอให้ทรงหายจากพระอาการประชวร ณ ทำเนียบองคมนตรี พระราชอุทยานสราญรมย์เขตพระนครกรุงเทพมหานคร มีพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีพร้อมด้วยคณะองคมนตรีและภริยา ตลอดจนข้าราชบริพารหน่วยราชการในพระองค์เข้าร่วมในพิธี มีสมเด็จพระพุทธาจารย์วัดไตรมิตรวิทยารามเป็นประธานสงฆ์พร้อมด้วยสมเด็จพระราชาคณะจากวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม วัดไตรมิตรวิทยาราม วัดปากน้ำ วัดประยุรวงศาวาส วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ วัดบวรนิเวศวิหาร และวัดหงส์รัตนาราม ร่วมสวดมนต์และเจริญพระพุทธมนต์ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี รวมถึงพระกรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ประจำปี 2568 เป็นวันที่ 2 วันนี้ที่ห้องประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ประจำปี 2568 เป็นวันที่ 2 โดยในวันนี้องคมนตรีบรรยายพิเศษเกี่ยวกับการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติของมหาวิทยาลัยราชภัฏ นับตั้งแต่ปี 2560 จนถึงปัจจุบัน พร้อมร่วมอภิปรายบทสรุปความสำคัญของมหาวิทยาลัยราชภัฏกับการพัฒนาเชิงพื้นที่ เสริมสร้างองค์ความรู้วิชาการร่วมกับภาคีเครือข่าย เพื่อการพัฒนาชุมชนท้องถิ่นอย่างยั่งยืน พร้อมยกระดับมหาวิทยาลัยให้กับผู้บริหารคณาจารย์ และบุคลากรของมหาวิทยาลัยจำนวนกว่า 300 คน เพื่อให้เกิดความร่วมมือทั้งภายในองค์กรและภายนอกในการขับเคลื่อนและยกระดับมหาวิทยาลัยราชภัฏให้พัฒนาแก้ปัญหาท้องถิ่นให้กับผู้บริหาร ช่วงบ่ายองคมนตรีได้ลงพื้นที่เยี่ยมชมการดำเนินโครงการพัฒนาท้องถิ่นณอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์เข้าไปแก้ปัญหาการเลี้ยงปลาในกระชัง การแปรรูปผลิตภัณฑ์ปลาและการตลาดให้กับกลุ่มสหกรณ์ผู้เพาะเลี้ยงพันธุ์สัตว์น้ำอุตรดิตถ์ผ่านโครงการยกระดับมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนที่ยั่งยืนสู่แพลตฟอร์มออนไลน์โครงการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากและเศรษฐกิจหมุนเวียนด้วยห่วงโซ่ให้เห็นถึงคุณค่าปลาลำน้ำน่านจังหวัดอุตรดิตถ์ส่งผลให้เกษตรกรมีกำไรจากการขายปลาสดเพิ่มขึ้น 14% ซึ่งเป็นการลดต้นทุนเพิ่มมูลค่าปลาตกเกรดโดยการแปรรูปและรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์เป็นการสร้างอาชีพใหม่และเกิดมูลค่าทำให้เศรษฐกิจหมุนเวียนแก่คนในชุมชนประมาณ 300,000 บาทต่อเดือน